สวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้าเลย
วันนี้ตื่นเช้า
นะ เจ็ดโมงเช้าตื่นแล้วเหรอ
จ้ะ
จ้า อืมหน้าตามุยตุ้ยมากเลยของขวัญจ๋า หืม หน้าตามุยตุ้ย
เมื่อวาน
ครับ
จะไปกระโปรงแดง
อืม
ดูเขาเต้นกันก็มีเด็กนักเรียน
ครับ
ตะวันนิดเดียว เต้นออกหน้าแขน เต้นแล้วเขาก็มาเล่นด้วย ขาแข้งเต้น
นอนฟัง
ทีนี้มันดูวิทยุ
ครับ
ถ้ามาฟังมาฟัง ฟังเสร็จเพลงดีๆหน่อยโอ้โหเต้นจ้ะ
ว้า
ยืนเกาะ
ครับ
เกาะในห้องนะเกาะแล้วก็เต้น
ครับ
ก็ดุกดุกดุก
ร้ายจริงๆเด็กคนนี้
โอ้โหอย่างนี้ต้องเจอนะแอร์เขาบอกจะมาตีก้นซะ